ไปต่อกันที่กรมท่าอากาศยานนะครับซึ่งได้รับใบรับรองสนามบินสาธารณะเพิ่มอีกสองแห่งนั่นก็คือพิษณุโลกและกระบี่เร่งผลักดันนครศรีธรรมราชเป็นสนามบินถัดไป กรมท่าอากาศยานหรือทยเข้ารับใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะท่าอากาศยานพิษณุโลกและท่าอากาศยานกระบี่ซึ่งกระบวนการออกใบรับรองเป็นไปตามมาตรา สี่สิบห้า แห่งพระราชกำหนดแก้ไขพระราชบัญญัติการเดินอากาศที่กำหนดให้สนามบินสาธารณะที่ดำเนินการโดยส่วนราชการสามารถเปิดให้บริการต่อไปได้จนกว่าจะได้รับการตรวจสอบจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย และเมื่อตรวจสอบแล้วเป็นไปตามมาตรฐานกพทจึงจะออกใบรับรองให้ นางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมกำชับให้ท่าอากาศยานในสังกัดทั้งห้าแห่งที่ได้รับใบรับรองแล้วคือท่าอากาศยานเบตงบุรีรัมย์สุราษฎร์ธานีพิษณุโลกและกระบี่รักษามาตรฐานปฏิบัติตามหน้าที่ของผู้ได้รับใบรับรองตามพรบการเดินอากาศในมาตราที่เกี่ยวข้อง ซึ่งการที่ท่าอากาศยานในสังกัดทยได้รับใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะ แสดงให้เห็นว่าท่าอากาศยานมีมาตรฐานทางด้านกายภาพสนามบินและแผนที่รองรับที่เกี่ยวข้องเป็นการสร้างความมั่นใจแก่ผู้โดยสารและผู้ประกอบการบินเพิ่มความเชื่อมั่นกับสายการบินในการเปิดเส้นทางยกระดับท่าอากาศยานในสังกัดสู่การเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาค ด้านนายดนัยเรืองสอนอธิบดีทยบอกว่าอยู่ระหว่างขอคำรับรองสนามบินสาธารณะให้กับท่าอากาศยานในสังกัด สิบเก้า แห่งซึ่งมีกระบวนการดำเนินงาน ห้า เฟส โดยเฟส หนึ่ง ขั้นเตรียมการ เฟส สอง ขั้นยื่นคำขออย่างเป็นทางการคือท่าอากาศยานเพชรบูรณ์เฟส สาม ขั้นตอนการตรวจสอบเอกสารคือท่าอากาศยานปายนครราชสีมา นครพนมเลยชุมพรระนองนราธิวาสแพร่ เฟส สี่ ขั้นตอนการตรวจสอบปฏิบัติการคือท่าอากาศยานหัวหินอุดรธานีอุบลราชธานีตรังสกลนครแม่ฮ่องสอนขอนแก่นลำปางร้อยเอ็ดและเฟส ห้า ขั้นตอนออกใบรับรองคือท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชซึ่งคาดว่าจะเป็นท่าอากาศยานต่อไปที่ได้รับใบรับรอง